เศรษฐาโต้ดิวลับอนุทินที่อังกฤษ ยันไปเชียร์เลสเตอร์ plan มาเป็นเดือนแล้ว จากกรณีที่ปรากฏภาพนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย อยู่ในสนามฟุตบอลร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เพื่อชมการแข่งขันระหว่างทีมเลสเตอร์ซิตี้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ที่แม้เลสเตอร์จะชนะ สองหนึ่ง แต่ตกชั้นพรีเมียร์ลีกไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้โซเชียลวิจารณ์ไปถึงการเจรจาทางการเมือง หรือจะเกิดดีลใหม่เกิดขึ้นหรือไม่นั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม นายเศรษฐาทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ยืนยันว่าไม่มีดีลลับอะไรทั้งสิ้น นายเศรษฐาเปิดเผยว่าผมกับครอบครัวคุณวิชัยสนิทกันมานานหลายปี เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ตอนที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก ผมก็มาร่วมฉลอง วันนี้เลสเตอร์แข่งนัดสุดท้ายเพื่อหนีตกชั้น ผมก็ต้องมาให้กำลังใจกัน ในฐานะคนบ้าบอล เรื่องนี้ผม plan ไว้ก่อนหน้าแล้วเป็นเดือน ส่วนคุณหนู ผมรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว และบังเอิญเจอกันก็ยิ้ม ทักทายกันตามประสาคนรู้จักเท่านั้น ไม่มีคุยหรือดีลเรื่องการเมืองใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะคุยกันคงไม่ต้องมาถึงอังกฤษมั้ง นอกจากนี้นายเศรษฐาได้โค้ดข้อความพร้อมตอบคำถามคนอื่นๆ เพื่อยืนยันว่าไม่มีดีลลับจริงๆ อาทิ ไม่มีดีลลับจริงๆ คุยกันเรื่องฟุตบอล ชัดเจนครับ ไม่มีคุยเรื่องการเมือง ฟุตบอลอย่างเดียว ยืนยันไม่มีคุยเรื่องการเมือง คนรู้จักกันก็แค่ทักทายกัน เรื่องใหญ่คือเรื่องที่ช่วยกัน เป็นกำลังใจให้คุณต๊อบ ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย โพสต์ทางอินสตาแกรม รวมถึงทวิตเตอร์ ซึ่งร่วมเฟรมกับผู้บริหารพรรคและแกนนำพรรคเพื่อไทย อาทินายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายประเสริฐจันทร์สวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายชูศักดิ์สิรินินรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายจตุรนต์ฉายแสง ว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย พร้อมระบุข้อความว่า ดิวลับหรือดิวลัก แห่